ปินหนาไม่น้องเตยอภิสิทธิ์พระเอกดาวรุ่งน้องกุ้งชินกรพร้อมด้วยน้องต้าวหยองยุคนเดชน้องเจ๋งเฟ่งบรรณทัศน์และน้องนาลาแลนพร้อมด้วยตลกสาวซุปเปอร์สตาร์น้องน้ำนิ่งรถตู้ซิ่งพี่น้องครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกกรรมทุกฝ่ายน้ำเด้อขอบคุณแขกทุกผู้เกียรติทุกโต๊ะเลยนะครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆในสำหรับมื้อนี้กับมินิคอนเสิร์ตจากระเบียบวาทะศิลป์ขอบคุณแฟนๆทางบ้านได้เกียรติชมนะครับผ่านไลฟ์สดค่ำคืนนี้ด้วยขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษวันนี้น้องกล้วยเปรมกมลครับในสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ สดๆจากบ้านได้พี่น้องครับ7 ตุลาคมพี่น้องกลับได้เชิญพี่น้องทุกท่านครับไปร่วมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลน้ำกันเด้อ7 ตุลาผู้ใดไปเปิดวงยกมือคืนกล้องจับไว้หมดแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปพ้อกันมือเปิดวงใหญ่นะครับมีโอกาสต่อๆไปนะครับเพราะว่าจะเป็นงานไกลๆเขตกรุงเทพกับฝากพี่น้องติดตามพี่แรงใจนำกับรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตจากระเบียบวาทะศิลป์ครับช่วงนี้เต้ยล่าส่งทางพี่น้องฟอนหมอลำยาวๆม้วนๆกันแล้วกันครับฝากศิลปินพระเอกหมอลำดาวรุ่งน้องกุ้งชินกร ไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องจากคนครับงานก่อนล่ำล่ำซี่ยาห้องไห้ครับ
ละเห็นลำชีไหลลอง อ้ายมายืนคอยมองมายืนจ้อง อยู่ริมทาง มาสิตนสาวนะ เถือเขาป่าน้องรักไว้มาเยืนให้อยู่ฝั่ง ชี ละอายคนจนผู้นี้อยากมีส่วนเยียวยา ถ้าเขาบอกคืนมา เช็ดน้ำตา สาเดอ น้อง
เอาเจ้าเจ้าพร้อมแล้ว one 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 two go
Put your hands up in the air.
อาลูกฟอนส่งท้ายน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังขึ้นหอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพำเขาพอก็นะพี่ยังไม่เจอหัวใจพำเพอ ที่เธอพี่เคยดาวได้แต่มาวันนี้พี่เขาไปไม่กลับเขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชี เขาไปลอยลงจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ ชีไหลไปไม่มีย้อนมา
ขอบคุณครับ เจ้า
เศร้าสลายเริ่มก็สามาเริ่มกันไม่ซ้อมหาผู้ไก่เอาใจเจ้าสองทางความหลังทางไอ้วางไปมันไปตัดอะไรของใจเด้อน้องหันมาจ้องไม่ปองคนใหม่คนคอยอยู่ไก่เอาใจเจ้าส่งมา สัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองรับความหม่นหมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำที่จะเอาความรักเกินไปเผาเอาใจสองเราที่รักกัน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องมอบให้ศิลปินบนเวทีครับ
เขาคนนั้นแค่นอนละฝันละมันสิ่งย้ำตื่นเขาคนนั้นแค่นอนละฝันละมันสิ่งย้ำตื่นย้ำขึ้นละเมื่อเขาก็ลับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักมาอย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นนางผ้าแพรว่าคอยเช็ดน้ำตาอุสาวลำน้ำชีฟ้าที่ความหลังมัน ฟ้าที่ความหลังมันกุมมาละสุมมันกุมมาใส่ฟ้าละฝนคนคอยอยู่ไกลขอให้มันเสื้อคำเขาจะดำพี่รับเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้
นางเอกสาวเสียงแจวน้องแต้วสุกัญญามอบความสุขให้พี่น้องครับ
บ่ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใดโอ้แต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วก้าวข้ามเงื่อนไขว่าปีดกันจากแนวใจหักแล้วบ่อยากไปใส่ไกลตาแค่ยังนับภาษาคำคนเว้า ความคิดเขาเว้าต่างๆนานาเรื่องเฮาสองคนแล้วแต่ไผสิว่าเจ้าสำคัญกว่าอย่าสนสายตาใจ มองอย่าดึงเด้อค่ะเด้อ อย่าดึงหลายแขนให้หน่อยอยู่ เอียงห้องกันในใจ9,000เอียงห้องมาข้องกัน9,000ฟังไม่นานคนอื่นเขาทุกด่านทุกด่านเขาห้ามไว้บ่ฟังใจเจ้าตั้งมีแต่หักเขาสองไปสิมองแล้วได้อย่าสนใจเลยเจ้ารักของสองเราอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักก็คือรักไงแม้ใครจะมองต่างๆนานาเห็นที่ ท้องถิ่นวัฒนธรรมเพิ่นว่า เขาศึกษาความรักนั้นมาจากใจ จะเพศไหนๆเราก็คนเหมือนเหมือนกัน จะแบ่งชนชั้นกันไปทำไม หมดยุคสมัยจะปิดกันและได้เรื่องใจไม่ต้องอายแค่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียง เดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดกับเพศใดเธอมีเธอไม่มีเงื่อนไขรักเกิดจากใจสองเรา ว่าไงจ๊ะไอ้เต้า ขอบคุณค่ะ แค่เขาสองคนเท่านั้นแค่เขาละสองคนเท่านั้นเอากันแค่อย่างผู้อื่นกันเคยมีเพียงคอยและเจ้าคำว่าโออย่าใส่ใจยิ้มใส่ใจไผว่ากะซังยิ้มใส่ใจไผว่ากะซัง เฮาเข้าใจ ทุกอย่างก็พอแล้วเออ ละนะ ขอบคุณค่ะ
ดาวไร่เสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยพาพี่น้องไปขี่รถไฟกันอีกจักรอบกันแล้วกันค่ะ โย่
เอาหันนี่เอาอย่างนะเอาบ่ละโลกไปนอกคือมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องแท้ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเป้าผิวขาวๆสูงยาวอาลาดป้าโนปาดมาเป็นตาอ่อนซอนยังมาเห็นนั้นตั้งแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเมืองก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเมืองก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอายเอาใดบ่ละนางเอาหมาน้องหมามาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เจ้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวเอาน้องก็เดี๋ยวพาอยู่ใส่กะได้ใจเออาไอแม่นแน่นอนสันละนาพี่นวลในเนนาลัดนาพี่นวลในเนนาขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ สอยแนะนำ
สอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยมีหมอยมีเหา บ่ห้าเนาะ
ขอบคุณคนรักระเบียบทุกท่านนะจ๊ะ เสียงมาเสียงมา เอาฮันนี่เอาอย่างอะเอาปองละลูกไปนอกคือมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมยังเอาเปล่าผิวขาวๆสูงยาวอัดลาดป่าโต๊ะบาดมาเป็นตาอ่อนตอนแต่ว่าเห็นนั้นแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมมึงก่อนเห็นแต่น้อยที่คอดมมึงก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอายเอาใดเอบอละนางเอามาน้องหมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะมาไปขึ้นรถไฟอะไรไปอะไรไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องที่บ่ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวข้างน้องก็เดียวพาอยู่ใส่ก็ได้ใจอาไอแม่นแน่นอนสันละดาพี่นอนในเนดาละดาพี่นอนในเนดาขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ หากจริงแท้ ขอเสียงสาวเสือขาวแน่แล้ว
ล่าสาวหนองคายต้าวหยองทุกคนเด็ก
โอ้น้องคายแสนจะได้ต้องขออำลา จากก่อนนาเมืองน้องคายลืมฟังแม่โคงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเมื่อน้ำโขงไหลลงซอฝั่งสวนยาคุณน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำจนเดือไรไม่ปรารถนา ขอไว้พรให้เจ้าสู่ประตูวิวาส่วนพี่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำป่า เขามีนามีตาถึงที่ไปดีแต่น้องละเกี่ยวของยาพานบาดไหลมือมาเปิดรอเราเป็นบาดไหลแสนมาเปิดไปเพื่อเจ้าเริ่มคนเสากาลสินธุ์ลำป้ามันปวดเหล่าเดือทีมาน้องไอ้แต่นี่จะเป็นกลางมือสังลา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 แล้วลาคนเคยรักกันเคยจำมันเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอมหมดสู่ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยา โอ้ยได้ลาพญามหมอแพงกอดน้องในบ่อนแก้นเขากระสอดน้ำความเบายิงอ้อยเสียงใหญ่น้อยอ่อนอ่อนน้อสอบคนหัวใจดอจะห่วงเขาหรือไม่บัดนี้ไปที่ตั้งตายซะแล้วก็จะกลับเมืองแก้วกับประเทศฝรั่งยังอดีตชีไฟคือน้ำดังบัด จะบันลับเลือนจะเลือนลับลา ต่อไปนี้นะเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าคืออยู่ยิ่งกว่าเราสาวน้องคายใจดำ เอาท้ายรถหันไปสารกา ฟ้าร้องข้างฝนก็ตกพรำพรำทินนี้เคยมาอยู่เป็นประจำบัดนี้มาชอกช้ำโบกมือสั่งฝั่งวงสวนยา น้ำฝนมันไหลห้ำหน้าทั้งน้ำตาของอ เลยเติมเพียงบนใส่ฝนมืดครึมใจเอ่ยแห่งพระวงโบกมือส่งลาสาวน้องคายหักแทบใจจะสั่งทิมพี่ได้ มันแสนเจ็บใจแค่นี้ น้อง ขอบคุณครับ